แล้วก็ใช้งบประมาณเนี่ยจะมากกว่าปกติ แล้วก็ศาลาหลังนี้ก็เป็นศาลาที่ใหญ่ สามารถประชุมคณะสงฆ์ระดับอำเภอได้ ดังนั้นก็บอกว่ามันมีสิ่งอยู่ อยู่สองอย่างด้วยกันเนี่ย ที่จะทำแล้วทำให้มันสมกับ กับฐานะของวัด หนึ่งศาลา สองโบสถ์ ศาลาเนี่ยสมมติว่า วัดเราเนี่ย เป็นวัดที่มี เขตบริการ เยอะมีเขตบริการมากเนี่ย เวลาทำอย่าทำเล็ก แต่ทำเล็กนี่ เวลาโยมมาไม่พอนั่ง ก็เสียดาย เออเราน่าจะทำใหญ่กว่านี้ ทั้งที่งบประมาณก็ต้องมี นี่คืออย่างแรกคือศาลาต้องทำใหญ่เลยอย่างวัดระเบียงเนี่ยที่ถูกแล้ว ที่ทำศาลาใหญ่ ก่อนหน้านี้เราทำศาลาเล็กใช่ไหมครับ พอทำเล็กเวลาโยมมางานไม่พอก็ ก็รื้อทิ้งแล้วก็ทำใหม่ดังนั้นก็บอกว่าถ้าทำทำให้มัน ให้มันใหญ่เลยสมกับสถานะของชุมชนนั้นๆไม่ใช่ทางเป็นชุมชนใหญ่ก็ทำใหญ่ ไม่ใช่ชุมชนใหญ่แล้วทำเล็กนี่ไม่ได้ อีกอันหนึ่งก็คือโบสถ์ โบสถ์เนี่ย เวลาสร้างเนี่ย สมมติว่า